คือสวยจัดนะครับ <laughs> สวยจัดๆนะครับ แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับ มีน้ำตกด้วยนะครับ ผมอันนี้ก็ใช้ชื่อว่า
ชาวร็อคบอกไม้
สวัสดีครับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ในงานประมงน้อมเกล้านะครับ ครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ ก็จริงๆงานมันค่อนข้างใหญ่นะครับด้านอย่างด้านหลังผมก็เป็นโซนปลาหมอสีครอสบีดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ดูบรรยากาศเลยแล้วกันดีกว่าอ่ะนะครับเนี่ยในส่วนของโซนข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ปลาหมอครอสบีดใหญ่นะครับ ข้างหลังเล็กเมื่อกี้ อันนี้ก็กลางเล็กกลางใหญ่นะครับ ในส่วนของ แต่ว่าในส่วนของปลาเดี๋ยวผมผมขอไม่ถ่ายแล้วกัน <laughs> นะครับเพราะมันเยอะมากนะครับ มันเยอะแล้วแล้วอีกอย่างผมไม่มีความรู้เรื่องปลานะครับ ว่ามันประกวดยังไงแต่นี้พามาให้ดูบรรยากาศงานเฉยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลามังกรนะครับปลามังกร ในส่วนของจัดแสดง นะครับ เพราะว่าผมถ่ายน่าจะ น่าจะใช้เวลานานและคลิปน่าจะยาว นะครับอ่าโซนนู้นน่าจะเป็นโซนนู้นเป็นปลาทองนะครับ ตรงนู้นเป็นปลาทอง นะครับ ก็สำหรับ ท่านใดที่มาก็ก็มาแวะชมได้นะครับ งานจะมีไปถึงวันที่เจ็ดนะครับ แต่นี่ผมจะมาเน้นในส่วนของตู้ไม้น้ำเป็นหลักแล้วกันนะครับ ตามคอนเทนต์ชาวร็อคบอกไม้น้ำนะครับ ก็หลักๆจะแบ่งเป็นสองสองโซนนะครับอ่า <laughs> สวัสดีครับพี่ ก็โซนนี้จะเป็นของเดี๋ยวผมอาจจะแยกเป็นสองคลิปนะครับโซนนี้จะเป็น รุ่น รุ่นนักเรียนนักศึกษานะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็น รุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ ผมก็ลงลงแข่งในในลงประกวดในรุ่นประชาชนทั่วไปกับจัดสดนะครับ ผมก็อ่ะนะครับพาชมเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จาก ฝั่งนี้ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของ อที่เป็น ตู้ประกวดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมจัดสดอีกทีนะครับ ผมในส่วนตู้ อันนี้อันนี้เบอร์สิบเจ็ดน่าจะเป็นเบอร์สุดท้ายนะ เดี๋ยวผมไล่จาก อ๋อ เบอร์เบอร์หนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้ อ่ะโอเคนะครับ เบอร์หนึ่งไล่จากฝั่งนี้เดี๋ยวไล่ พาไล่อ้อมดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับตู้แรกนะครับ ตู้แรก อ่าอันนี้ก็ จัดเป็นแนวอิวากุมินะครับเป็นเป็นอิวากุมิในส่วนของปูพื้นน่าจะเป็น ใช้เป็นคลิปพาวานะครับ คลิปพาวาปูพื้นนะครับ มันก็อาจจะโตช้านิดนึงยังไม่ขึ้นเต็มดี นะครับ แต่ว่าการวางหินค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหินเนี่ยจะมี รายละเอียดนะครับ มีมิติ detail ค่อนข้างสวยงามนะครับ การจัดวางก็ดูมีมิติมากๆสำหรับตู้นี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบสี่เนี่ยนะครับ เป็นการจัดในรูปแบบธีมมังกร นะครับธีมมังกรหรือพญานาคนะครับ ฉะนั้นก็จะมีมีในเรื่องของโมเดลมังกร หรือว่าการจับจัดรูปแบบที่มันเป็นธีมตามธีมนะครับผมโอเค ส่วนตู้อันนี้ตัดสินกันไปแล้วนะครับ ผมมาในวันที่สี่ผมยกตู้มาวันที่ วันที่ยี่สิบหกนะครับก็ยี่สิบหกประมาณน่าจะสักสองเอ้ยประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งโดยประมาณนะครับอ่าในส่วนของตู้ถัดมานะครับตู้นี้ได้รางวัลชนะเลิศนะครับตู้นี้ของพี่โปเต้นะครับผมก็แน่นอนตั้งแต่เห็นตั้งแต่วันยกแล้วนะครับค่อนข้างคือสวยจัดนะครับสวยจัดๆนะครับแล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับมีน้ำตกด้วยนะครับผมอันนี้ก็ ใช้ชื่อว่านี่พี่เขามี reference มาด้วยนะครับถ้ำนาคานะครับชื่อผลงานนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่สร้างมาจากถ้ำนาคาจริงๆเลย นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นตู้เดียวที่มี reference นะครับผมก็ แต่น่าจะใช้ชื่อไม่แน่ใจน่าจะใช้ชื่อพี่ต่ายเป็นผู้ส่งนะครับแต่ก็เป็นแฟนกัน นะครับเป็น reference ด้วยก็ในส่วนของรายละเอียดตู้นะครับตรงนี้เราไม่ต้องพูดถึงความสวยงามแล้วนะครับแค่เห็นก็ใครเห็นก็ว้าวนะครับผมก็จะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับในส่วนของ detail ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนถ้ำนะครับเป็นเหมือนถ้ำแล้วก็ ทำเป็นเกล็ดๆอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาทำยังไงนะครับเหมือนจะเอาหินแผ่นมาต่อๆเลยเพื่อให้มันเป็นเกล็ดคล้ายๆถ้ำนาคานะครับเนี่ยดูรายละเอียดนะครับละเอียดมากนะครับเป็นเกล็ดๆเหมือนพญานาคนะครับเหมือนถ้ำนาคาที่เป็นแผ่นหินเล็กๆๆๆนะครับส่วนต้นไม้ก็ใช้ คือค่อนข้าง clean นะครับ clean มากนะครับด้านหน้าก็จะใช้เป็นน่าจะเป็นหวีดจิ๋วนะครับหวีดจิ๋วตรงนี้เป็น flame moss นะครับต้นนี้ไม่แน่ใจแล้วก็มีแซมอ่า Rotala โคไอ Rotala florida นะครับตรงนี้เป็นตำลึง Anubias นะครับอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับ อืมเหมือนหวีดสามใบหรือเปล่าพี่ตู่ขอใบไม่น่าใช่นะเพราะมันหวีดสามใบมันโตเร็วนะครับไม่น่าจะเอามาไว้ด้านหน้า แล้วก็มีพวกมอสนะครับมอสเอ่อน่าจะเป็น Riccardia นะครับมอสขนนก ครับแล้วก็ crystal moss นะครับ แซมด้วยมายาลาบข้างบนก็ใช้เป็น pearl grass นะครับข้างบนเป็น pearl grass มีเป็นใบบกนะครับใบบกแล้วก็ย้อยลงมาเป็นใบน้ำเลยนะครับโอ้โหจัดได้แบบทำค่อนข้างธรรมชาติเลย นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ รูปแบบต้นไม้ก็จะคล้ายๆกันนะครับใช้คล้ายๆกันแต่หลากหลายนะครับดูหลากหลาย นะครับตรงนี้ก็เป็นพวกมอสขนนกอะไรแซมๆนะครับมี flame moss โอ้พี่เขาจัดทั้งสวยทั้ง clean ทั้ง perfect นะครับ ข้างในมี blue sep อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับสวยจังนะครับอืม Anubias เหรอไม่ใช่อ่ะไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆแต่มันออกมิ้นมิ้นนะครับ นะครับแต่ทรงใบหรือเป็น Anubias ผิดถูกขออภัยนะครับข้างในก็จะมี อ่าน่าจะเป็น Rotala Sleep Bear นะครับข้างในสุดนู้นแล้วก็มี flame moss อยู่ข้างหลังเพื่อทำให้มันเกิดเป็นมิตินะครับหลังสุดนู้นก็ใช้เป็น Rotala colorata นะครับผมโอเคโดยรวมคือสุดๆนะครับตู้นี้สุดๆนะครับเหมาะสมทุกประการทั้งปวงนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งโอเค ในส่วนของตู้เบอร์สามนะครับตัวนี้จะเป็น อันนี้น้องเขาจัดปีแรกเลยนะครับก็มีการคุยหลังไมค์กันอยู่นะครับเป็นปีแรกที่ส่งเข้าประกวดเลยนะครับก็การวาง layout ค่อนข้างเป็นมิติลึกนะครับเป็นมิติดูดลึกเข้าไปแล้วก็มีการวางมังกรต่อสู้กับ อัศวินเทมพลาหรือเปล่า <laughs> ครับผมประมาณนั้นแต่ว่าตู้นี้ครับตอนวันที่ยกมากับวันที่ตัดสินเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ยังขึ้นไม่ทันนะครับเท่าที่ผมได้คุยกับน้องเขา นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขึ้นหนาละเริ่มสวยนะครับก็จะมีด้านหลังใช้เป็นหวีดสามใบนะครับแซมกับลูทาร่าโคโลลาต้านะครับแล้วก็มีการเหน็บในส่วนของไมยราบ ตาม ไมยราบตามบนขอนไม้คือคิดว่าน้องเขาน่าจะตั้งใจให้มัน เป็นรากเป็นรากเป็นเหมือนใบรากย้อยลงมานะครับผมส่วนด้านหน้าก็จะมีมอสขนนกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามอสอะไรนะครับอืม โอเคแซมแซมกันนะครับแล้วก็มีพวกอนูเบียสต่างๆเหน็บเหน็บตรงนี้น่าจะเป็นโลบิเลียนะครับ แล้วก็มีคลิปภาวาด้านหน้านะครับผมโอเค แล้วก็บูเซปวางตรงนี้นะครับก็โดยรวมผมว่าถ้าตู้เนี้ยนะครับถ้าแบบต้นไม้ด้านหลังขึ้นหนาๆแน่นๆแล้วตัดทรงได้พุ่มเนี่ยจะจะสวยกว่านี้มากขึ้นนะเพราะว่า layout ค่อนข้างเป็นมิติ ดูดสายตาเข้าไปเลยตรงกลางนะครับผมสำหรับตู้เบอร์สามนะฮะในส่วนของตู้เบอร์สี่อันนี้มาแนวน่ารักเลยนะครับมี โปเกมอนอะไรนะเกียราดอสนะครับเกียราดอส เป็นตัวตรงกลางเลยครับ <laughs> คือใครเห็นก็แบบน่ารักนะครับผมนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจัดเป็นลักษณะคล้ายๆถ้ำนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆถ้ำ นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่ทราบผู้ชื่อผู้จัดนะครับ โอเคไม่ทราบว่าเป็นตู้ของพี่ท่านใดนะครับข้างบนก็จะใช้เป็นมอสอ่ามอส weeping นะครับเป็นมอส weeping นะครับย้อยๆนะครับย้อยๆข้างบนด้านหลังก็เป็นโลทาร่าโคโลลาต้าไหม มันตัวนี้ออกเป็น pink pink ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยสีมันจะต่างกันอยู่นะครับโคโลลาต้ามันจะออกแดงเข้มๆตรงนี้ อันนี้ส่วนนี้ไม่แน่ใจว่าโลทาร่าอะไร นะครับ โอเค แล้วก็ มีตรงนี้ใช้เป็นอะไรบ้างพวกตรงนี้เป็นพวกบูเซปนะครับมีคลิปภาวาด้านหน้าด้านหน้าส่วนหน้าสุดเป็น pearl grass ปูนะครับผมแล้วก็มีเน็บมอส มอส weeping นะครับแซมกับบูเซปต่างๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตู้เบอร์สี่นะครับ ถัดมานะครับตู้เบอร์ห้า นะครับตู้นี้ก็ เอ่อเอ้ยตู้นี้ได้รางวัลนะครับรางวัลรอง รองอันดับสอง ที่สามใช่ไหม <laughs> ผมชอบงงไอ้รองอันดับหนึ่งอันดับสอง ที่สามนะครับน่าจะที่สามนะ ตู้นี้นะครับก็ แต่อันนี้มันอาจจะเริ่มรกหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันมันอย่างที่บอกมาเลยวันตัดสินคือต้นไม้ไอ้ตู้แต่ละใบเนี่ยมันจะฟอร์มที่นักผู้จัดเขาเนี่ยจะจัดมันจะให้ได้ฟอร์มที่สุดประมาณวันตัดสินก็ส่วนมากก็หลังยกตู้ประมาณสัก สองสาม วันโดยประมาณนะครับหลังจากนั้นก็ผ่านมาเขาก็อาจจะไม่ได้เข้ามาดูแลตู้นะครับมันก็เริ่มเริ่มรกขึ้นมาบ้าง นะครับผมก็ด้านหน้าต้นนี้ผมไม่รู้จักนะครับแต่สวยมากเลย นะครับเอ่อต้นต้นนี้สวยดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูคล้ายๆเทปลักษณะใบแต่ผมไม่รู้นะแต่คงไม่น่าเอาเทปมาไว้หน้าตู้นะครับเทปมันโตเร็ว ไม่รู้ว่าต้นอะไรอีกเหมือนกันนะครับตู้นี้ใช้ต้นไม้ที่ผมไม่ค่อยรู้จักนะครับ อันนี้อะไรอ่ะโบบิทิสเหรอ อืมแต่ด้านหน้าก็จะเป็นมอสลิคาเดียนะครับตรงนี้เป็นมอส weeping นะครับ แล้วก็มีบูเซปต่างๆนะครับแซมแซมข้างในนะครับในกล้องอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับบางทีถ้าบางตู้ยกไฟสูงมันสะท้อนเข้ากล้องผมนะครับโอเค อ่า ตรงนี้ก็เป็นพวกมอสลิคาเดีย นะครับ แล้วก็บูเซปโบบิทิสนะครับด้านหลังเป็น weed สามใบนะครับมีมายาลาบนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เป็น พวกมอส มอส มอส weeping นะครับตรงนี้ก็เป็นตำลึง นะครับตำลึงแคะ นะครับ ด้านหลังก็เป็น weed สามใบนะครับส่วนข้างบนก็โอ้โหเป็นใบบกขึ้นมาเลยนะครับตรงข้างบนข้างบนก็สวยนะครับตรงนี้ก็ตำลึงก็เป็นมีทั้งใบบกใบน้ำเลยนะครับตรงนี้ก็รางวัลที่สามนะครับก็ถือว่าสวยงามมากแล้วก็มีมิติดูดสายตาเป็นถ้ำเข้าไปด้านใน นะครับแล้วก็ในส่วนมังกรตัวนี้พี่เขาน่าจะเป็น อันนี้นะครับเป็นมังกรนี้นะ นะครับ อืมนะครับโอเคสำหรับตู้เบอร์ห้านะครับในส่วนของเบอร์หก อันนี้ก็จะใช้เป็นลักษณะ อ่าอาจจะตะไคร่นิดนึงนะครับอย่างที่บอกมันมันเลยมันเลยฟอร์มวันตัดสินมาละนะครับแล้วเจ้าของตู้เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาดูแลตู้นะครับอย่างตู้ผมเดี๋ยวตู้ผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูไม่รู้สภาพเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาดูแลเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ใช้เป็นลักษณะขอนไม้นะครับทำเป็นเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะครับเป็นเป็นดูดเข้าไปนะครับแต่นี้จะเล่นกับขอนแล้วก็ใช้ไอ้ต้นนี้ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> นะครับ นะครับก็เห็นฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่แต่จำจำชื่อไม่ได้ละนะครับ อ่าแล้วก็จะมีพวกมอส ต่างๆนะครับเหน็บเข้ามาด้านหลังด้านหลังด้านหลังอะไรเอ่ย คือบางทีต้นไม้ที่ผมไม่ได้เลี้ยงนานๆผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็มีพวกโรทาร่านะครับเป็นโรทาร่าด้านหลังหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้เบอร์หกนะครับ โอเคสำหรับตู้เบอร์เจ็ดอันนี้ ได้ที่สองนะครับอันนี้ตู้น้องหลิวนะครับได้ที่สองอันนี้ยอมยอมฝีมืออย่างหนึ่งเลยคือมังกรตัวนี้นะครับ น้องเขาต่อเองเลยนะครับเนี่ยมังกรนะครับต่อขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็ใช้ลักษณะเป็น ทำเป็นเหมือนเหมือนถ้ำคล้ายๆถ้ำมังกรนั่นแหละนะครับตามธีมของงานปีนี้ นะครับผมแล้วก็ มีย้อยเข้าไปเป็นถ้ำ ทรงก็ค่อนข้างสวยนะครับดูมีมิติลึกเลยตรงนี้ก็เป็นเหมือนถนนเข้าไป นะครับส่วนต้นไม้ก็จะด้านหน้าก็จะเป็นบูเซปนะครับแล้วก็มีตำลึงเหน็บหลายๆสายพันธุ์นะครับมี แฮกัสนะครับแฮกัสน่าจะเป็น mini twist นะครับมอสลิคาเดีย มอสต่างๆนะครับแล้วข้างบนก็ใช้เป็นมอส weeping ย้อยนะครับมอส weeping มาย้อยๆนะครับมอส weeping นอกนะครับมาย้อยแล้วก็เออไอ้ต้นนี้อีกแล้วเดี๋ยวผมต้องถามน้องเขา <laughs> คือต้นอะไรสวยอะนะผมอยากได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดละนะครับสำหรับต้นต้นเนี้ยนะครับ แล้วก็มีโรทาร่าข้างหน้าบูเซปแซมพวกตำลึงอันนี้ก็โอ้โหตรงนี้มีมอสสามสี่ชนิดเลยนะครับมีลิคาเดียขนนกนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น คริสต์มาสมอสหรือเปล่าพี่ถูกขออภัยนะครับ สวยนะครับสวยมาก แล้วก็มีบูเซปต่างๆตรงนี้ก็มีอนูเบียส นะครับแล้วก็ด้านหลังด้านหลังไม่แน่ใจว่าเป็นหวีดสามใบหรือเปล่าไม่ผิดถูกขออภัยนะครับแล้วก็มีขนนก อ่าเขาเรียกอะไรนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมตรงนี้เป็นโลทาร่าวอริชี นะครับตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแต่มังกรมังกรสวยจริง นะครับสำหรับตู้เบอร์เจ็ดโอเคตู้เบอร์แปดนะครับตู้เบอร์แปดอันนี้ก็ของพี่ตินนะครับพี่ตินนิโคตินชลทีนี้ได้รางวัลชมเชยนะครับรางวัลชมเชย นะครับก็ลักษณะก็จะเป็น ขอนนะครับเป็นขอนแล้วก็ เล่น slope ตัดกันเป็นกากบาทนะครับตรงนี้ก็โอ้โหอยากจะบอกพี่ตินเขา ผมชอบทุกตู้มอสคิตตันมอสพี่ตินคือแบบสุดจริงนะสวยแล้วก็เยอะนะครับเยอะ นะครับแล้วก็มีโรทาร่านะครับโรทาร่าอ่าน่าจะเป็นเอชล่าหรือโคโรต้ามันมันออกไม่แดงแป๋แจ๋นะครับ อืมอาจจะมี โคโรต้าข้างหลังหรือเปล่าแล้วตรงนี้เป็นเอชล่านะครับพี่ถูกขออภัยนะครับตรงนี้ที่แล้วก็ย้อยๆตรงนี้เป็น อ่า อะไรนะโรทาร่าโรทาร่าริโอเดจาเนโรนะครับมันจะต่างจากซิลิปแบร์ นะครับผมแต่มันจะคล้ายๆกันแหละมันจะเป็นโรทาร่าที่ที่เลื้อยไปตามพื้นนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้ก็มีเฟิร์นรากดำนะครับเฟิร์นรากดำแซมกับอนูเบียสต่างๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีโบบิทิสตรงนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็ค่อนข้าง clean ยัง clean อยู่นะครับสำหรับตู้เบอร์แปด โอเคทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ ไล่ไปทางนี้เลยอ้าวทำไมตู้นี้ไฟดับเอ่ย นะครับตู้เบอร์เก้านะครับอันนี้อันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจว่าของพี่ท่านไหนอันนี้ก็ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไฟทำไมไฟดับนะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะทักในกลุ่มแล้วก็สอบถามพี่เขานะครับ เผื่อว่าจะได้ช่วยแก้ไขให้นะครับอันนี้ก็เป็นมังกรตอนนี้มังกรสามตัวเลย นะครับมังกร มีเทพเจ้ามังกรข้างบนนะครับข้างบนแล้วก็มีพระพุทธรูปด้วยมีไอ้นี่ด้วยมังกรดำๆตัวเนี้ยนะครับในในหนังการ์ตูนเรื่องอะไรจำไม่ได้ นะครับโอเคด้านหน้าก็จะ น่าจะเป็นหวีดจิ๋วนะครับด้านหน้าตรงนี้แล้วก็มีอ่า ไลเนกี้โรซาโนวิกนะครับแล้วก็โรทาร่าโคโรลาต้าตรงนี้นะครับสลับกันนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็น flame moss นะครับ flame moss ร่วมกับ moss weeping นะครับตรงนี้ก็เป็น flame moss โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นคลิปพาวาแต่ว่ามันลอยนะครับหลุดลอย โอเคตรงนี้ก็หวีดจิ๋วนะครับหวีดจิ๋วโอเคประมาณนี้นะครับแต่มันอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ไฟมันไม่ติดนะครับไฟไม่ติดโอเคสำหรับตู้เบอร์เก้านะครับนี้ตู้เบอร์สิบ นะครับอันนี้ก็เริ่มตะไคร่มานะครับตะไคร่มา โอเคอย่างที่บอกนะครับไอ้วันประกวดมันมันสวยเช้งอยู่แล้วนะครับแต่นี้มันทิ้งมามานานนะครับอาทิตย์กว่ามันก็ถ้าไม่ได้ดูแลก็อาจจะมีตะไคร่มีอะไรบ้าง นะครับผมก็ โอเคตัวนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดนะครับ ก็อันนี้พี่เขาก็ใช้เป็น หวีดจิ๋วแหละเนาะน่าจะเป็นหวีดจิ๋วนะครับปูพื้นด้านหน้านะครับแล้วก็แซมด้วยมอสเอ่อเป็นเป็น crystal moss นะครับตัวนี้ crystal moss ผสมกัน กับมอสอะไรเอ่ย weeping เหรอ นะครับแล้วก็ไม่ไม่ใช่น่าจะเป็น flame moss นะครับส่วนตรงนี้เป็น flame moss ชี้ขึ้นชี้ขึ้นนะครับอันนี้มอสไอ้มอสนี้ไม่ใช่ flame moss นี้ไม่เคยเห็นนะใบมันแฉกๆนะครับไม่แน่ใจว่าเรียกว่ามอสอะไรนะครับ หลักๆก็จะเป็นมอสนะครับตรงนี้ weeping นะครับแล้วด้านหลังก็เป็น flame moss ตรงนี้ก็เป็น Rotala florida นะครับ ปักตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ลักษณะอ๋อมีพระพุทธรูปซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วก็มีมังกร ตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้ครับผมด้านหลังนู้นก็มีฟลอริดาปักแอบอยู่ซ่อนอยู่หลบอยู่นะครับลักษณะการวางก็เป็นลักษณะคล้ายๆถ้ำ ไอเขาเรียกว่าไม่ใช่ถ้ำไอ เป็นเหมือนโขดหินย้อยๆนะครับเป็นเหมือนหน้าผาโขดหินประมาณนี้นะครับเหมือนเหมือนแบบในหนังจีน ที่เป็นแบบ เมืองอยู่บนท้องฟ้าประมาณนั้นนะครับผมโอเค ก็สำหรับตู้เบอร์สิบเอ็ดนะครับอันนี้ ก็ไม่ทราบว่าของท่านใดนะครับอันนี้ก็เป็นตู้ทรง ทรงไม่สูงนะครับทรงเตี้ย <laughs> เขาเรียกทรงอะไรก็คืออ่ะทรงปกติอันนี้ตัดครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะ ทำเป็นลักษณะเหมือน อารมณ์เหมือนคล้ายๆพาลูดาเรียมเหมือนกันฮะนะครับแต่มันไม่มีบกข้างบนก็มีบกแหละแต่ว่าไม่มีแบบพวกน้ำตกพวกอะไรนะครับผมก็จะประมาณนี้การใช้นะครับมอส มอสนี้ผมไม่รู้จักนะครับว่ามอสอะไรนะครับแต่มีโบวิทิสนะครับโบวิทิสแล้วก็ ต้นไม้อาจจะไม่หลากหลายนะครับแต่เน้นตรงนี้ก็มีไฮโกรไบมอนแทรกอยู่นะครับอาจจะไม่ หลากหลายสายพันธุ์ข้างบนก็เป็นมอสนะครับแต่ก็เน้นเน้นหนาๆนะครับเน้นหนาๆก็ดูออกมาสวยนะครับสำหรับตู้เบอร์สิบเอ็ดนะครับอันนี้ตู้เบอร์สิบสองอันนี้อันนี้ ตู้นี้อ่าเป็นน้อง เขาเรียกอะไรเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เลยเพราะว่าวันมาตั้งตู้ผมเจอกันกับน้องเขาครับใส่ชุดนักเรียนมาเลยนะครับไม่แน่ใจว่ามต้นหรือมปลายนะครับก็ถือว่าเป็นงานแรกของน้องเขานะครับแล้วก็ถือว่าเขาเรียกไงอ่ะ อ่าถือว่าเก่งนะครับเก่งสำหรับงานแรกแล้วก็ยังแบบอายุยังไม่เยอะนะครับอันนี้ก็จัดแต่ว่าอาจจะมีตะไคร่นิดนึงนะครับผมก็ <coughs> มีการใช้ขอนไม้นะครับเป็น hardscape หลักเป็นเป็น เป็นพระเอกหลักของตู้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเรียงเข้ามุมนะครับแล้วก็มีการใช้เป็น hair grass ตรงนี้นะครับแทรกกับ pearl grass นะครับแล้วก็มีติดมอสไว้นะครับแล้วก็มีตำลึงนะครับตำลึงผสมกับไมยราบนะครับผมโอเคตู้อาจจะ มีตะไคร่นะครับน้องเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาดูแลจัดการตู้นะครับบวกกับอุปกรณ์อุปกรณ์น้องเขาก็ก็คือถ้าพูดตามตรงๆก็ เป็นอุปกรณ์ basic นะครับเป็นกองแขวนแล้วก็ไฟอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกไงเป็นเป็นเซต basic อยู่นะครับโอเคก็จะถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีนะครับชื่นชมนะครับผมโอเคถัดมานี่ตู้เขาเองนะครับตู้ผมเองเบอร์สิบสามนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะมีคลิปแยกอธิบายเกี่ยวกับตู้นี้นะครับตู้นี้ผมใช้เวลาเก้าวันนะครับในการไม่ใช่จัดตู้นะเก้าวันในการคืนชีพมันนะครับเพื่อส่งเข้าประกวดจริงๆจะถอนตัวแล้วด้วยนะครับแต่ก็อ่ะได้ได้ลงทะเบียนไปแล้วก็เลยลุยเอาเท่าที่ไหวนะครับผมนี้ก็ใช้เป็น ขอนไม้นะครับลักษณะผมก็จะทำเป็นถนนดูดดูดให้ดูดเข้าไปแล้วก็เป็นถ้ำมังกรตรงนี้มีมังกรน้อยจริงๆมีสองตัวนะครับแต่ผมเอาตัวหนึ่งออกไปใส่ตู้จัดสดแล้วเหลือตัวเดียวตรงนี้นะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นพวกคลิปพาวานะครับคลิปพาวาแล้วก็มีอนูเบียสนะครับจริงๆตู้เนี่ยผมโดนโรคอนูเบียสด้วยนะครับมันเพิ่งกลับมาได้เหลือพวกที่มันแข็งแรงนะครับยังยังมีเน่าๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ อันตรายมากบอกเลยนะครับถ้าเอาอนูเบียสไปบกมามานะครับแล้วมันพาโรคมาติดชิบหายนะครับสองวันต้นไม้ละลายทั้งตู้นะครับแต่มันละลายเฉพาะอนูเบียสนะครับถ้าเป็นโรคอนูเบียสมันลงนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นคลิปภาวานะครับแล้วก็มี pearl grass เหน็บๆไว้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็น spiky moss ที่มันปลิวมาติดของมันเองนะครับแล้วก็มีไอไอ มอสเกล็ดปลาอะไรนะ อ่าอะไรวะลิกเซียไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ พีเลียอ่าพีเลียมอสมันมาไงไม่รู้มันติดมากับต้นไม้แล้วมันก็ปลิวมาติดนะครับผมไม่ได้เอามาใส่ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่ามอส weeping นะครับแต่ฟอร์มมันไม่ได้นะครับฟอร์มมันไม่ได้มันเพิ่งจะเริ่มเริ่มมาแตกฟอร์มที่ใกล้ได้นะครับหลังจากที่เปิดปิดไฟเป็นปกติเพราะก่อนหน้านี้ผมเปิดอัดยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาเก้าวันเลยนะครับเพื่อเค้นเค้นให้มันโตนะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นพวกอนูเบียสนะครับอนูเบียสเพอร์ทิสอ่ะ พิเราเรียกอนูเบียสพิตตี้นะครับจริงมันออกเสียงเพอร์ทิสแหละนะครับก็มาแซมแซมไว้ด้านหลังก็จะเป็นพวกโลบิเลียกับไฮโกไบมอนนะครับแล้วก็มีไอตัวนี้อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้อะไรนะ อะไรวะ <laughs> เออช่างมันนะครับคลิปยาวแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากระดุมเวียดนามนะครับกระดุมเวียดนามแล้วก็มีพวก อ่าคลิปพาวานะครับมีเหน็บดาวน้อยไว้หน่อยนึงนะครับตรงนี้ก็มีอ่าเป็นเฟิร์นรากดำนะครับตรงนี้เฟิร์นรากดำตรงนี้ก็เป็น pearl grass นะครับ pearl grass นะครับ pearl grass ย้อยยังไม่ได้เต็มที่นะครับด้านหลังส่วนมากก็จะเป็นมอส weeping หมดเลยนะครับแล้วด้านหลังแดงๆนี่ก็จะเป็นเอ่อไอ ไอ Hygrophila corymbosa นะครับหรือหรือหางนกยุงหางนกยุงแดงหรือหางนกยุงแคระนะครับผมด้านบนจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้ นะครับผมฟอร์มไม่ได้ฟอร์มต้นไม้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยงานหน้าค่อยว่ากันใหม่อันนี้เป็น โลทาร่าไออ่าโลทาร่าริโอเดจาเนโรนะครับตรงนี้นี่มาย้อยๆแต่มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ด้านหลังก็เป็นโคโลราต้านะครับที่แดงๆแป๊ดๆตรงนั้น นะครับแต่ผมมีอยู่กิ่งเดียวผมมาเหน็บไว้นะครับ นี่นะครับมันก็เริ่มยาวออกมาแล้วล่ะไม่โฟกัสนะครับโอเค นะครับผมสำหรับตู้นี้ก็ค่อนข้างวันจริงๆวันมาสวยมากแล้วก็ค่อนข้าง clean นะครับ clean สวยสะอาดเลยนะครับดูเป็นมิติลึกด้วยนะครับการใช้ก็ต้นไม้หลักๆนะครับที่จะมีนะครับก็จะเป็นด้านหน้าเอ้ยมี red bee ด้วยนะครับ red bee นะครับ Red Bee อยู่กับปลาแพะ pygmy <laughs> เอาอีกแล้วผมลืมบรรยายปลาอีกแล้วบรรยายแต่ต้นไม้นะครับไม่เป็นไร <laughs> เขาจะจบอยู่แล้วจะหมดอยู่แล้วนะครับด้านหน้าก็ตรงนี้ใช้เป็น Hygrophila aragoya นะครับตรงนี้นะครับสีแดงๆนี้นะครับที่ที่ถ้าเราแบบคุ้นชินชื่อก็จะ ให้ให้นึกถึง เอส พี ชัยอะครับ Hygrophila aragoya เอส พี ชัยที่เป็นสีชมพูมันคือสายพันธุ์เนี่ยนะครับแต่มันจะเป็นสีชมพูแต่ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของมันจะออกสีแดงๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีมอสนะครับติดมอสต่างๆนะครับไม่แน่ใจมอสอะไรนะครับ ตรงนี้ก็มีอนูเบียส กับมอสต่างๆมอสเยอะมากนะครับตู้นี้นะครับตรงนี้ก็มี Riccardia Riccardia มอส อันนี้อันนี้ ไอ้ King Crimson นะครับผมจำชื่อวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับฉายาเขา King Crimson ตัวนี้สวยนะครับกระดุม เป็นในกระดุมเหมือนกันแต่ออกสีแดงๆนะครับแล้วก็จะมี blue zip Anubias มอส Riccardia มอส อ่ามอสอะไรนะอันนี้ นะครับแล้วก็มี crystal moss นะครับบางถ้ามอสที่ผมไม่เคยเลี้ยงผมจะ <laughs> ชื่อมันไม่ออกนะครับผมโอเคแล้วก็ข้างด้านในจะเป็นหวีดจิ๋วนะครับทำเป็นเหมือนถนนเข้าไปนะครับถนนในชั้นที่สองแล้วก็เอา flame moss เป็นมิติสุดท้ายเพราะมันจะดูเล็กๆดูเหมือนต้นไม้นะครับผมแล้วก็ข้างบนก็มีมอสต่างๆเยอะแยะเลย นะครับผมอันนี้อันนี้อะไรเอ่ย อะไรนึกไม่ออกนะครับนึกไม่ออกด้านหลังไอ้ด้านหลังมีต้นไอ้เนี่ยผิวๆด้วยนะครับอืมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับเป็นผิวๆเส้นๆขึ้นด้านหลังนะครับ จะโปอันนี้เหรอ จะโปนิก้าอะไรหรือเปล่า <laughs> ผมก็ยังไม่เคยเลี้ยงผมเลยไม่รู้นะครับผมโอเค แล้วก็มีมีซ่อนในตัวด็อกเตอร์ไว้ข้างหลังนะครับด็อกเตอร์ผมก็มี <laughs> ซ่อนไว้ตรงนี้นะครับวันนี้เขาก็ซ่อนหลบไว้ข้างหลังนู้นเลยครับผมโอเคสำหรับตู้เบอร์สิบสี่นะครับอันนี้ก็ได้รางวัลชมเชย นะครับผม โอเค จริงๆเขามีเขามีข้อเห็นคิดเห็นด้วยนะครับสำหรับตู้ที่ได้รางวัลนะนะครับแต่ผมก็ไม่ได้อ่านไม่ได้สังเกตโฟกัสแต่ตู้อย่างเดียวเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรข้ามไปจะจบอยู่แล้วนะครับสำหรับตู้นี้นะครับตู้นี้ของพี่ป๊อปนะครับของพี่ป๊อปเทอร่าอควาเรียมนะครับ นี่นะครับตู้นี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับมีมังกรวางเด่นๆเลยตรงกลางนะครับแล้วก็ใช้ลักษณะขอนไม้ทำเป็นเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะครับด้านหน้าก็ใช้เป็น น่าจะเป็น pearl glass นะครับ pearl glass ปูด้านหน้านะครับด้านหน้าแล้วก็มีมอสมอสต่างๆนะครับติดไว้นะครับมีมอสแล้วก็อนูเบียสแซมแซมตามซอกนะครับตามซอก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น pearl glass นะครับ pearl glass เหน็บๆไว้เหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังน่าจะเป็น สีมันก็ออกไม่แดงแจ๋ผมไม่ชัวร์ว่าเป็น colorata หรือเป็น rotala อะไรนะครับผิดถูกเขาไปหรือเป็นเอชล่านะครับมันมันออกแดงชมพูนะครับหรือ rotala pink ไม่รู้มันคล้ายๆกันแยกไว้ออกนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งหวีดจิ๋วทั้ง pearl glass เลยนะครับเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ตรงนี้หวีดจิ๋วอันนี้หวีดจิ๋วนะครับส่วนนี้ pearl glass อันนี้ pearl glass นะครับ เอารวมผสมกันไว้ตรงนี้เลยนะครับตรงกลางก็จะมีมอสลิคเดียแปะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหวีดสามใบนะครับหวีดสามใบแล้วก็มีลิกเซีย ลิกเซียนิดหน่อยนะครับแล้วก็มี <laughs> แอบแซวพี่ป๊อปแล้ว <laughs> มีสาหร่ายข้าวเหนียว <laughs> สาหร่ายข้าวเหนียวพิ้วเลยนะครับพี่อย่างที่บอกพี่เขาไม่ได้เข้ามาดูแลนะครับช่วงใกล้จะอีกไม่กี่วันก็ต้องยกตู้กลับแล้วนะครับยกตู้กลับวันที่เจ็ดวันนี้วันที่สี่นะครับก็ปล่อยตู้กันแล้วนะครับ โอเคแล้วก็มี hair grass ตรงนี้นะครับผมนี่ก็สำหรับตู้เบอร์สิบห้านะครับในส่วนเบอร์สิบหกอ๋อนี่ก็ของพี่ป๊อปนะครับเทอราคอเรียมเหมือนกันนะครับแกส่งสองใบนะครับปีนี้ส่งสองใบอันนี้ได้รางวัลชมเชย นะครับผมสำหรับตู้นี้ นะครับก็อันนี้ค่อนข้าง clean นะครับดู clean สวยนะครับมีพญานาค ตรงนี้ นะครับแล้วก็ pearl glass แบบแน่นๆเลยนะครับ pearl glass ย้อยๆแน่นๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับมีอนูเบียสแซมไว้ตรงนี้หน่อยนึง นะครับแล้วก็มีพวกมอสลิคเดียต่างๆเหน็บๆไว้ติดๆไว้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นโลทาร่าตัวเดียวกันกับของตู้นี้นะครับโลทาร่าตัวเดียวกันจะออกสีชมพูมันไม่แดงแจ๋ๆผมเดาว่าเป็นเอชล่านะ นะครับผิดถูกขออภัยแต่เดาเดามันออกอวบๆอ้วนๆด้วยนะครับแล้วก็มีพวก มายาลาบเหน็บๆไว้บ้างนะครับมายาลาบนิดหน่อย นะครับผมโอเคแล้วก็เอ้ยแต่แต่หินหินอันนี้ตัด ตัดกับหินแบบนี้ก็ดูสวยดีฮะ นะครับแล้วก็มีกรวดด้านหน้าเอออันนี้ดูดูดูดีนะครับ มันอาจจะเป็นหินคนละชนิดแต่มันดูเข้ากันนะมันเออมันดูเข้ากันนะครับแล้วก็มีจุดจุดดูดสายตาก็คือในถ้ำตรงนี้นะครับแต่อาจจะไม่มีไฟส่องด้านหลังออกมานะครับผมเป็นถ้ำมุด นะครับผมโอเคสำหรับตู้เบอร์สิบหกอันนี้รางวัลชมเชยนะครับแล้วก็ตู้สุดท้ายนะครับเบอร์สิบเจ็ด นะครับเบอร์สิบเจ็ด อันนี้ไม่แน่ใจของท่านใดนะครับแต่ตู้นี้ก็สวยนะผมเห็นวันแรกที่วันยกตู้มาผมก็สะดุดตาตู้นี้มากเลย นะครับแต่ไม่ได้รางวัลอะไรนะครับอาจจะคือมันมันนอกจาก layout ความสวยความสมบูรณ์ต้นไม้มันจะมีพวกคะแนนเรื่องความ clean ความหลายๆอย่างครับบวกกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าตู้นี้อาจจะโดนหักคะแนนในส่วนไหนนะครับโอเคก็มาดูกันก็จะมีอนูเบียสนะครับมีอนูเบียสต่างๆนะครับแล้วก็มีมอส มอสอะไรเอ่ยดูเหมือนมอสขนนกนะครับแต่เล็กมากนะครับเล็กมาก นะครับมี crystal moss นะครับ crystal moss โอเคนะครับมอสอนูเบียสอันนี้อันนี้กระดุมกระดุมอะไรไม่แน่ใจนะครับเป็นกระดุม นี่ก็กระดุมกระดุม นะครับอนูเบียสฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีพวกมอสต่างๆนะครับส่วนการวาง layout ตรงนี้คือเป็นถนนเข้าไปสองเลนนะครับมีอยู่สองเลนเลนขวาเลนซ้ายนะครับ การใช้ไม้ผมผมชอบในการวางใช้ไม้การวางหินอะไรพวกนี้ครับมันดูเป็นมิติลึกดูสวยดีนะครับแล้วก็มีมังกรมังกรพาดตรงกลางเลยนะครับส่วนข้างบนก็เป็นมอส weeping นะครับ weeping moss มอส weeping นอกนะครับมาย้อยๆ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม
ชาวร็อคบอกไม้